เอาจริงเธอตอนนี้ฉันไม่รู้สึกว่าฉันอยู่ไทยอ่ะ
เอาเหรออยู่คิดว่าอยู่ไหนซาอุดิอาระเบียหรือเปล่าร้อน
เฮ้ยเย็นมาก
ไม่ได้ว่าว้าวอย่างนี้เหรอ
เอาว้าวก่อนว้าว
ใช่
มันดูเข้ากันเนาะ
หมอนเหมือนอะไรเขาอะ
ไอ้มันไม่เนียนมันไม่เนียนมันไม่เนียนเลย
ฮะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เขาก็มี
นี่คือขันหมากก็มีแล้วเรียบร้อย
นี่ขันหมากเราก็ไม่ต้องซื้อเขามีให้แล้ว
ถูกต้อง
เหรอ
อันนี้มันเป็นมันเป็นของจำลอง
อ๋อคือก็นั่ง
เฮ้ยอ่ะฉันนั่งด้วยก็ได้แต่คือตอนนี้คือฉันเป็นเจ้าบ่าวนะฉันบอกเลยเธอเป็นเจ้าสาว
หูน้ำจริงอ่ะ
เพิ่งผ่านพิธีมาหรือเปล่าอุ้ยสวยอ่ะเฮ้ยจองเลยบอกเลยว่าห้องสามนี้วิวดีมากอ๋อมีการบอก
อ๋อ จองห้องสามนะ เออ เออ คือจริงๆอันนี้ก็คือเป็นแค่ประมาณว่าห้องแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างนี้
ใช่
สวัสดีค่ะภูริค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่
กลางแดดเลยครับผมเอาเปลี่ยน
เอาอีกแล้ว โอเคนี่มันเป็นบทของฉันหรือเปล่า
<laughs> ฉันอยากแซวเธอฉันอยากแซวเธอเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ย่านพระรามห้า
โอเค อืมสถานที่ชื่อว่า
นี่ ที่นี่ชื่อว่า Le Pasiri ค่ะ
เขาอยู่ในเครือของ
Magic Love House ค่ะ
อ๋อโอเคเหมือนเคยได้ยินเนาะเขามีแบบสถานที่สถานที่หลายหลายที่
ใช่ชื่อนี้ถูกต้องหลายๆแบบให้เราได้เลือก
โอเคที่นี่ก็คือเป็นอีกที่หนึ่งที่เราเลือกที่จะมานะเพราะว่ารู้สึกว่าดูเราเราเราหาข้อมูลมาคือมันสวย
โอ้ย ใช่สวยมากเลยอ่ะ อ่า
ใช่
นี่ดูข้างนอกก็สวยงามเอาจริงเธอตอนนี้ฉันไม่รู้สึกว่าฉันอยู่ไทยอ่ะ
เอาเหรออยู่คิดว่าอยู่ไหนซาอุดิอาระเบียหรือเปล่าร้อน
อ๋อว่าจะอุณหภูมิเหรอไม่ใช่บรรยากาศดิเธอดูสิ
<laughs> อ๋อโอเค
ตัดความร้อนและแสงแดดออกไปเนี่ยดิทิวต้นไม้โอ้
ตัดความร้อนออกไปนะด้วยต้นไม้ด้วยอะไรต่างๆสวยนะอืมโอเค
อ่ะเดี๋ยวเชิญเข้าบ้านฉันก่อนดีกว่านี่ระหว่างเราเดินเข้ามาใช่ไหมบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้พูดเลยใช้งานได้หลายฟังก์ชัน
เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ค่ะตรงนี้เป็นยังไงคะพี่ปุ๊ก โอเค
เช่นแบบตั้งขบวนขันหมากอ่า
อ๋อก็คือตั้งตรงนี้แล้วก็แบบเดินเข้าไปข้างในอ่า
ใช่เลยแล้วก็อ่ะถ้าสมมติอยากได้แบบตักบาตรในสวนไงเอ้ยก็ออกมาแล้วมีทิวต้นไม้อุ้ยอ่า
ค่ะ อ๋อเออตักสองบาทได้ปะตักบาทมันน้อยไปปะ
ตักฉันให้ตักเก้าบาทเลย
อ๋อโอเค
เพราะว่าเชิญมาเก้ารูป
อ๋อโอเคอย่างข้างในนี้ก็มีทั้งพิธีส่งพิธีอะไรมีห้องแบ่งไว้เรียบร้อยใช่ไหมพี่ปุ๊ก
ครบเลยถูกต้องเฮ้ยเย็นมาก
ไม่ได้ว่าว้าวอย่างนี้เหรอ
เอาว้าวก่อนว้าวอย่างงี้
โอเคตรงนี้น่าจะเป็นจุดแบบว่าลงทะเบียนต้อนรับเนาะเขาก็มีโต๊ะให้เรียบร้อยเลยนะ
ใช่เป็นพื้นที่ นี่ดิเขาสวยนะแล้วเขาเข้าธีมกันไปหมดแล้วอะเฮ้ย
อ่า มีใครเซ็นไปบ้างแล้วเนี่ย
พร้อมเลยอะสมุดเยี่ยมเยือนหรือเปล่า
<laughs> เออเขาก็ตกแต่งแบบนี้ก็คือ
โอ้ยดูสิก็สวยงามดูดิเออชั้นวางของชำร่วยก็มี
คือด้วยด้วยที่เนี่ยพี่ปุ๊กคือเขาแต่ตกแต่งไว้ให้เราหมดแล้วเลยใช่ไหม
ใช่เขาเนี่ยคือจริงๆตรงนี้ที่เราเห็นอะก็คือทุกอย่างจะอยู่อย่างนี้แหละเราจะได้อย่างนี้เลยถ้าเรามาจัดงานแต่งงานที่นี่
อืม อืม
ใช
แล้วถ้าเราอ่ยากจะเพิ่มเติมอย่างเงี้ยพี่ปุ๊กได้ไหม
คือเพิ่มเติมได้ก็คือนำแบบว่าข้างนอกเข้ามาเพิ่มเติมแต่ว่าอาจจะเคลื่อนย้ายของเขาเนี่ยไม่ได้อาจจะต้องแบบใช้การว่าเอ้ยเราซื้อมาเพิ่มเติม
ค่ะ อืม เฮ้ยก็คือมีแบบซุ้มถ่ายภาพฝั่งนี้ฝั่งนี้อย่างงี้ก็ได้
จากแพ็กเกจ เฮ้ยสวยไปหมดเลยเธอ
มาเร็วค่ะมาดูกันค่ะมาดูฝั่งนี้ก่อนไหม
มาดูค่ะมา อ่ะได้ได้ได้
<laughs> โอเค
ฝั่งนี้เป็นซุ้มถ่ายภาพ
อ่าที่นี่มันสะดวกสบายตรงที่อะไรพี่ปุ๊กก็คือมาก็หน้าตาแบบนี้เลย
ใช่ และ
มาวันนี้ก็หน้าตาแบบนี้
แล้วไม่ต้องจินตนาการนะว่ามันจะต้องเป็นยังไงเพราะนี่เราเห็นของจริงเลยเป็นแบบนี้
อ่า ใช่แต่ว่าอย่างสมมติหนูหนูอาจจะชอบสีม่วงสีอะไรเพิ่มหนูอาจจะแบบแต่งแซมอะไรเพิ่มอย่างนี้ได้ใช่ไหมอ่า
อ่านะอาจจะได้แต่ว่าแบบไม่ได้เอาของหลักของเขาอะออกอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าถ้าเราเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้เข้าไปอะได้
อ๋อ เอาสมมติอยู่ดีหนูนอนอยู่เฮ้ยอยากแต่งงานว่ะหนูมาที่นี่ได้เลยนะใช่ไหม
เฮ้ยเธอแล้วมันครบมากเลยฉันจะบอกให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบอกว่ามันครบยังไง
<laughs> ใช่นอกจากฝั่งนี้ก็ยังมีฝั่งนู้นด้วย
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นนี่เป็นไงฝั่งนี้ก็สวยคนละแบบ
มันก็จะเป็นคนละแบบฝั่งนี้ก็จะแบบเป็นโครงแบบนี้ก็แล้วแต่เราชอบนะเราชอบแบบแบบไหน
อ๋อใช่ หรือว่าฝั่งนู้นเป็นซุ้มถ่ายภาพหลักใช่ไหมฝั่งนี้อาจจะให้แขกถ่ายรูปเล่นไง
อืม
อาจจะเอารูปมาแฮง
อืมอืม
ต่างๆก็ใช้ได้หมดเลย
อันนี้หนูก็ชอบของเขานะไอตัวไฟอันเนี้ยใช่
แชนเดเลียเขาใช่ไหม
เราเรียกไฟบ้านนอกปะ <laughs> ไปเราไปดูข้างในกันดีกว่า
<laughs> เธอไปเธออยู่ที่ไหนมา <laughs> เธออยู่แถวไหนอ่ะ ไห
ว้า
น
วโอ้โหเป็นยังไงข้างในคืออันดับแรกหนูชอบ
สวยปะล่ะ โอ้ยสวยอ่ะ
chandelier เขาก่อนเลยอ่ามีความแบบว่าเป็น
สวย เอกลักษณ์เขานะ
เออไม่ค่อยเห็นนะแบบนี้เพราะเห็นแล้วมันไปสะท้อนกับกระจกข้างหลังมันก็ดูแบบยาวไปด้วยเลยใช่ไหม้
เออ เฮ้ยโอ
เออพี่ปุ๊กห้องกว้างขนาดนี้ค่ะจุได้ประมาณกี่คนคะที่นี่จัดงาน
นี่อย่างนี้ตอนนี้เขาวางโต๊ะไว้เต็มพื้นที่เลยนะตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบโต๊ะก็คือประมาณห้าร้อยท่านนะรองรับแขกได้
ค่ะ อืม อืมอ่าสมมติเราแขกไม่ถึงเท่านั้นเรา partition ตรงนี้เราเปิดได้ไหมพี่ปุ๊ก
เปิดปิดได้คือถ้าสมมติว่าแบบแขกเรามีสักสามสิบโต๊ะสามร้อยท่านอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบปิด
อ๋อค่ะ ค่ะ
partition เพื่อให้ห้องมันดูกระชับขึ้นอย่างเงี้ยจะได้แบบไม่ดูหลงเหลง
อืม อ่าแล้วอย่างเนี่ยมีที่เนี่ยมีโต๊ะจีนแล้วอาหารอื่นค็อกเทลบุฟเฟ่อะไรอย่างงี้มีอ่ามีหมด
มีมีหมดก็คือแล้วแต่เราจะเลือกรูปแบบก็คือมีครบให้เราเลือกได้อืม
อืม ข้างนอกนี่ที่จอดรถก็กว้างอยู่นะพี่ปุ๊กกี่คันรู้ปะเนี่ย
ใช่คือ เฮ้ยรู้
รู้อีกแล้ว
ร้อยหกสิบคัน
อืม
ซึ่งที่เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆถ้าเราเห็นจริงๆนะถ้าเราดูจากตาเปล่าอย่างเนี้ยคือมันกว้างนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือมันอาจจะรองรับแขกได้มากกว่านี้แต่ว่ามันจะติดเรื่องที่จอดรถไงเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าเอ้ยเขาโอเคที่ห้าร้อยท่านดีกว่าเต็มเต็มแม็กซ์เพราะว่าที่จอดรถจะได้เพียงพอ
อืม อ๋อ พูดถึงการมองไปรอบๆคือที่เนี่ยเป็นห้องกระจกหมดเลยนะพี่ปุ๊กมองไปก็จะเห็นแบบวิวต้นไม้เหมือนเขาวางต้นไม้ไว้ไว้ได้ดีนะเหมือนว่าพอมองไปแล้วมันเห็นอะมันอยู่ต่างประเทศอะ
โอ้สวยอ่ะ ใช่ มัน มันเหมือนคุมธีมไปหมดเลยว่าแบบหลุดออกไปก็เฮ้ยเป็นต้นไม้เขียวที่แบบบอกแล้วไงไม่ได้อยู่เมืองไทย
อ่า นี่เวทีก็คือหน้าตาแบบนี้เลยวันงานก็หน้าตาแบบนี้เลย
ใช่แล้วหรือนอกจากบ่าวสาวแบบว่าอยากจะได้เพิ่มเติมอยากจะมีซุ้มดอกไม้ขึ้นมาเพิ่มเติมอีกอันนั้นน่ะเราสามารถนำเข้ามาได้
ใช่ ค่ะ อือฮึ เพิ่มเติมได้แต่ว่าของที่เขามีอยู่แล้วก็คือคงไว้
ใช่แล
เค้กที่เขาก็มีให้นะคะเค้กนี่พูดเลยนะมดยังไม่ขึ้นเลยนะพี่
้ว เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเขาเป็นเค้กจำลองก็ได้
<laughs> เพราะว่าอะไรอ่ะ อ๋อ
<laughs> เขาเป็นเค้กจำลอง
โอเค สวยนะที่นี่ที่นี่มีชั้นบนด้วยใช่ไหมคะพี่ปุ๊ก
ใช่แล้วคืออันนี้เราอาจจะข้าม step นิดนึงเพราะอันนี้เหมือนแบบแบบเป็นรูปแบบงานเย็นหรืองานเลี้ยงกลางวันอะไรพวกนี้
ค่ะ งานเย็น อืม เอาอย่างหนูอยากจะเลี้ยงกลางวันตรงนี้หนูอยากจะนี่รดน้ำสังตรงนี้นี่
เฮ้ยจริงๆได้นะเอออันนี้ต้องมาคุยคุยกับสถานที่ถ้าสมมติแขกงานเช้าเราเยอะมากจริงๆแบบอย่างแบบเป็นร้อยหรือสองร้อยท่านเนี่ยคือห้องด้านบนอาจจะแบบไม่เพียงพอเนาะเออก็ด้านล่างก็เนาะมันก็ตอบโจทย์สามารถพูดคุยกันได้
อ๋อได้ ค่ะ อืม ข้างล่างน่าจะเหมาะกว่าเนาะ ได้ ได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่า
ได้เลย
ห้องล่างแล้วก็จุใจอยู่พอสมควร
โอ้สวยเนาะ
คือมันมันไม่ต้องพูดเยอะว่าคือทุกอย่างอ่ะมันมันเห็นหมดเลยใช่
มันเห็นหมดเลยใช่ไม่ต้องจินตนาการต่อเป็นอย่างนี้
ก็คือมันจะหน้าตาแบบแบบนี้เลยพรุ่งนี้ตื่นมาอยากแต่งงานก็น่าจะมาที่นี่ถ้าเขาว่างพอดีเราก็มาเลย
<laughs> เดินเออ <laughs> เดินเข้ามาก็คือเอาได้ตามนี้เลยค่ะตามในคลิป
ใช่ปะ เฮ้ยแล้วลงไงเอาลงนี้เหมือนเดิม
ลงทางนี้ลงทางนี้ พี่ชอบนะความราวบันไดเขาเก๋แล้วมันก็เป็นฉากได้อีกอะ
อ๋ออันนี้พี่ปุ๊กมันแบ่งสองข้างเราไปฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าฝั่งนี้น่าจะเป็นช่วงพิธีใช่ไหม
ใช่ อะได้ ถูกต้อง อ่าโอ้ย
ว้าว
สวยเลย
อ๋อมันก็จะเป็นห้องแบบนี้ก็คือเหมือนเป็นพิธีเช้าใช่ไหมพี่ปุ๊ก่
ใช ก็คือพี่เช้าตอนเช้าก็เริ่มได้พิธีสงฆ์ด้านนี
อืม้ โอเค
แล้วก็จากพิธีสงฆ์เสร็จแล้วนี่ชุดขันหมากก็มีพร้อมเลยค่ะคุณ
โอเคมีให้ทุกอย่างเลยปึ๊บ
พิธีสงฆ์เสร็จปุ๊บลงไปแห่ขบวนขันหมากขึ้นมาฟืบก็
อืม อืมก็คือมาตรงนี้เลย
มาพิธีสู่ขอ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะคะเป็นเธอจะเป็นอะไรเธอจะเป็นบ่าวสาวหรือเป็นผู้ใหญ่เธอเป็นผู้ใหญ่เหรอฉันเป็นนี่คือเป็นเถ้าแก่ของงาน
มันขึ้นได้มันได้ใช่ไหมเนี่ย อ่า เป็นยังไงคือเก้าอี้ฉากทุกอย่างนี่ก็คือแบบนี้เลยนะคะหน้าตาแบบวันนี้แหละที่เราเห็นเหมือนกันนี่แหละ
พร้อมเลยครบเลย ใช่แต่จริงๆ
นะ
decorate พวกนี้เมื่อกี้มีการพูดคุยกับทางสถานที่เขาบอกว่า
ค่ะ
มันก็มีการปรับเปลี่ยนนะหมายถึงว่าเขาจะมีเหมือนระยะเวลาหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนรูปแบบให้แบบเฮ้ยไม่ใช่แบบจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดกาลอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อืม อ๋อ เผื่อสำหรับคนจะที่จะเบื่อหรือว่าอะไรอย่างนี้
เออเผื่อแบบเฮ้ยแบบว่าลองดูว่าเขาจะเป็นธีม
เฮ้ยแต่หนูชอบชอบตรงตรงตรงพระสงฆ์ตรงไหนพี่ปุ๊กคือมันรู้สึกว่าโม
ฮะ
modern มากอ่ะ
อ๋อมีความเออเพราะว่าแบบที่นั่งเอยตาลปัตรเอย
ใช่ อืม ใช่
มันดูเข้ากันเนาะ
หมอนเหมือนอะไรเขาอะที่เขา
<laughs> เฮ้ยมันไม่เนียนมันไม่เนียนมันไม่เนียนเลย
อ่ะอ๋อ ไม่ใช่เหรออ๋อ โอเคเขาก็มีแบบครบทุกอย่างเลยนะก็คือมีแค่นิมนต์พระมาอย่างเดียว
วางไว้ ใช่แล้ว ใช่
ถูกไหม เนี่ยเห็นปะเขาก็มี
นี่คือขันหมากก็มีแล้วเรียบร้อย
นี่ขันหมากเราก็ไม่ต้องซื้อเขามีให้แล้ว
ถูกต้อง <laughs> อันนี้มันเป็นมันเป็นของจำลอง
เหรอ อ๋อโอเคมีความแบบ
อ่า
modern สวยงาม
สวยอ่ะ
เฮ้ยแล้วรดน้ำสังตรงไหนยังไง
นี่มีอยู่ตรงห้องนู้นห้องนู้นเก้าองเก้าอี้นี่ก็แต่งแต่งตกแต่งไปสวยงามไปเลยนี่ค่ะเสร็จแล้วพรึ่งเราก็มาทำการรดน้ำสัง
อ๋ อ ไหนดูสิ ว้าว
ว้าว
เขาก็จะเป็นแบบว่าแต่งแบบสไตล์เหมือนโบฮีเมียนหรือว่าแบบจะเป็นแบบผู้หญิงที่แบบชอบดอกไม้ใบหญ้าแบบพวกที่ผู้หญิงชอบแบบถ่ายเอออย่างเงี้ยป่ะเออ้
ใช่เอ้ยอุ้ย ใช่ เฮ้ยโอ
นี่ก็นั่ง
เฮ้ยอ่ะฉันนั่งด้วยก็ได้แต่คือตอนนี้คือฉันเป็นเจ้าบ่าวนะฉันบอกเลยเธอเป็นเจ้าสาว
หูน้ำจริงอ่ะ
<laughs> เพิ่งผ่านพิธีมาหรือเปล่าสวยเลยค่ะ
อ๋อ ดูจากในภาพสวยไหมคะ
เฮ้ย
พี่ปุ๊กก็สวยไหม <laughs> สวยนะ
เขาให้กำลังใจกันเลยมาก
นี่เขามีแบบไอ้หอยสังตรงนี้ให้ด้วยนะ
อ่ามีหอยสังให้เรียบร้อยเฮ้ยสวยอ่ะแล้วคือเข้าธีมไง
อย่าบอกอย่าบอก
เออยังไง
จะเอาเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่รู้เอ้ยฉันบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เคยเห็นมันเป็นแบบแก้วอย่างเงี้ยเฮ้ยมันสวยนะมันเป็นความ
โอเค แล้วที่นี่ถ้าเกิดส่งตัวเหรอพี่ปุ๊ก
ไอ้ยังมีฉันบอกเลยก็มีให้ครบ
มีให้ด้วยอ่ะ
อยู่ตรงข้ามกันเลย
ไปไหนไปดูซิ
ไปกันค่ะ
ว่าจะยังไง
อ่า
ส่งตัวไปเลยยังไง
ส่งตัวไปเล
เออ
ยเป็นไงล่ะเผื่อแขกอยากจะชมการส่งตัวด้วยเราสามารถเปิดกว้างได้
อื มชมเลยเหรอมันถ่ายทอ่ดสดเหรอหรือว่าไง
นี <laughs> ถ่ายทอดสดเป็นบรรยากาศสด
เออคือเขาก็มีเตียงให้
ดูสิโรยกลีบดอกไม้ไปเรียบร้อยเอ้ยมีชุดส่งตัวให้ด้วยนะ
เออก็คือว่าที่นี่ก็คือจบอันนี้เหรอ
ใช่
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะฟักอะไรนะที่เนี่ย
อันนี้คือแบบฟักเขียวแมวซาว
อ่
พวกหินบดยา มีไก่อย่างเงี้ยอ่าก็คือแบบครบแล้วในพิธี
อืม จริงๆก็ไปหลายๆที่ก็เห็นเห็นบ่อยอยู่เหมือนกัน่
ใช
เนาะ
อันนี้ก็มีให้ครบแล้ว เราก็ไม่ต้อง
อืมอย่างถ้าเกิดโซนฝั่งนี้ก็คือประมาณนี้เนาะ
นำอะไรมา ใช
ครบ่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็คือครบพิธีในช่วงเช้าแล้วล่ะ
อืมตอนเย็นเราก็ไปต่อข้างล่าง
ใช่ ถูกต้อง
อุ้ยแล้วฝั่งมันจะหน้าตาเป็นยังไง
ฝั่งนู้นจะเป็นห้องแต่งตัวคู่บ่าวสาว
อืมโอเค
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรในนั้นให้เราบ้างเนาะ
ไป
เธอให้เกียรติรอฉันด้วย ฉันเป็นผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูง <laughs> เธอถึงกับหัวเราะเลยเหรอ ฉันมีการเกาะฉันเป็นเจ้าบ่าว เธอเป็นเจ้าบ่าวไง
ได้ ฉันเป็นเจ้าบ่าวอะไรของเธอ
<laughs> เธอลากฉันขึ้นไปที
เออเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะพี่ปุ๊กสวยดีนะ
เฮ้ย อ๋อเขาบอกว่า
บันไดวนอันนี้คืออะไร
บันไดอันเนี้ยคือถ้าสมมติว่ามีการจัดงานเช้าอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เจ้าสาวของงานบ่ายต้องมาเตรียมตัวไง เขาตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนไปทางขึ้นที่แบบว่าไม่ต้องไปผ่าน
อืม
เออแขกหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแบบเหมือนบันไดด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ ก็มาแอบขึ้นตรงนี้ได้
โอเคงั้นเราไปดูด้านในดีกว่าว่า
ก็คือแบบ ให้มันเรียบร้อย แต่เมื่อกี้ฉันก็รู้สึกว่ามันก็แอบถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะ
สวยสวยไม่ได้เอากล้องมาโทษที
เฮ้ย เธอนี่นะ
อ๋อนี่คือเราไม่ต้องสงสัยเลยนะป้ายมันจะเขียนบอกเลยสำหรับเจ้าหน้าที่
อันนี้คือ เรา <laughs> เป็นเจ้าหน้าที่ไหมไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราไปรูมหนึ่งรูมสองกันดีกว่า
อ่า อ๋อก็จะมีรูมหนึ่ง อ่า
เมื่อกี้ฉันแอบสอบถามมาแล้ว ก็คือสมมติเรามาแต่งเรามาจัดงานที่นี่
ค่ะ
เราก็คือจะได้หนึ่งห้องสำหรับแต่งตัว แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะได้เพิ่มอาจจะต้องเช็คกับทางสถานที่เขาว่าแบบอ๋อเขามีห้องยังว่างอยู่อีกสักหนึ่งห้องไหมหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็อันนั้นต้องเป็นการเช่าเพิ่มเติมอืม
เพิ่มเติม ว้าว
เฮ้ยเป็นไง นี่มันบ้านพักต่างอากาศที่ไหนหรือเปล่า
โอ้ยแล้วคือแบบว่าเห็นวิวตรงนี้เลยพี่ปุ๊กหนูจองห้องสามนะ
เฮ้ยสวยอ่ะเฮ้ยจองเลย บอกเลยว่าห้องสามนี้วิวดีมากอ๋อมีการบอก
เออ เออ คือจริงๆอันนี้ก็คือเป็นแค่ประมาณว่าห้องแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็คือเจ้าสาวงานเช้าก็สามารถเข้ามาได้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยอย่างเงี้ย
อืม
เออ หรือไม่เจ้าสาวงานบ่ายก็งานเช้าเขากำลังเริ่มอยู่เงี้ย
โอเคดีนะ
เราอาจจะแบบมาเตรียมตัวแล้วก็ขึ้นขึ้นมาบนด้านหลังนั้นเลยขึ้นมาก็มา standby อีกห้อง
ขึ้นบันไดวนได้ไหม อ๋อ ก็คือมันไม่ใช่แบบห้องนอนพักหรืออะไรอย่างงี้ก็เป็นห้องแค่แบบมา standby แต่งหน้ารอนู่นรอนี่ชอบ
ใช่ เฮ้ยแต่ สวยอ่ะเฮ้ย
เออถ้าได้คอนโดสมมติเป็นอารมณ์คอนโดแล้วได้มุมนี้นะมันเก๋มากเลยอะ
เออสวยมากเลยอ่ะ
นี่ค่ะดูวิวได้เลยค่ะ
เฮ้ยดีจัง
เดี๋ยวเราเป็นไงไปหาที่สรุปกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราเดินจนทั่วไปหมดแล้วนะคะแล้วก็มันไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันวางอยู่แบบให้เห็นอยู่แล้วเออ
หาที่สรุปอืม ใช่ เราเห็นเราเห็นรูปแบบของมันอยู่แล้วชัดเจน
แล้วมันก็สวยในตัวของมันอยู่แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าราคาเนี่ยมันคุ้มกับสถานที่หรืออะไรยังไงไหมเนาะ
ใช่แล้ว เออราคาจะดีขนาดไหนนะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะราคาพี่ปูที่นี่คะเริ่มต้นที่ยังไงคะ
อ่า เฮ้ยเธอ เธอ
แล้วกลับบ้านเดี๋ยวสรุปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้วันนี้ค่ะ
ทำไมคะ
วันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอย่างเป็นทางการนะคะเฮ
เฮ้ยอะไรยังไง้เอ่ย
ยของอะไรเป็นแบรนด์มัมเมดไทยแลนด์นะคะ เป็นกระเป๋าน่ารักไหมคะนี่
อืม เอ้ยเข้ากับชุดอยู่นะครีมครีมใส่ของได้เยอะป่ะคะ
เออแล้วก็คือแบบ นี่ช่องเยอะมากพูดเลยก็ไม่เห็นหรอกแต่ก็คือแบบช่องเยอะจริงๆนี่คือ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวขึ้นไอจีไว้ตรงนี้แล้วกัน
อ่าโอเค
อืมแล้วมาที่ราคาต่อเนาะโอเค
ราคาต่อได้
เดี๋ยวได้กลับบ้านเดี๋ยวได้กลับบ้าน
<laughs> โอเคโอเค
โอเค
ก็คือที่นี่ถ้าสตาร์ทอยู่ที่แบบ
ค่ะ
จัดงานเช้าเที่ยงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คือรวมแพ็กเกจพวกอาหงอาหารมาแล้วเรียบร้อย
อือฮึ ค่ะ
อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
อืมคือได้ครบเลย
เท่านั้น ใช่เอ่อมีโต๊ะจีนให้สิบโต๊ะ
อือหือ
เฮ้ย คือแบบว่า
อ๋อแล้วสมมติถ้าหนูจะเพิ่มก็คือต้อง
ครบใช
add เข้าไป
่ถูกต้อง แต่คือสตาร์ทที่เท่านี้
อืม
ซึ่งมันคุ้มนะ แบบว่าคือทุกอย่างมีให้ตกแต่งให้พร้อมแล้ว
ใช่ก็สำหรับคนที่แบบว่าเออชอบแบบนี้ก็คือเอาแบบนี้เลยไงก็คือสะดวกประหยัด
เออ ใช่เออ ถูกต้อง นี่สามารถแต่งพรุ่งนี้ได้เลยนะ
อ่า เฮ้ยแล้วมีแฟนยังตอนนี้
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปตามก่อนนะ
<laughs> เป็นเรื่องเครียดกันไปอีกเนาะใครที่ชอบแบบว่าจัดงานแต่งงานสไตล์แบบนี้นะคะที่เราพาไปทัวร์ชม่แล้วก็ราคาแบบค่อนข้างที่เออราคาดีนะ
ใช ราคาดี เออ
ที่ที่นี่ก็ค่อนข้างที่เป็นราคาที่ดีเออ
ใช่ แล้วก็คือหลายสิ่งหลายอย่างคือมีให้อำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่อ่ะ เออแล้วอีกอย่างคือพูดเลยว่าที่เรามาตอนเนี้ยคือมันเขายังเป็นแบบเขาเพิ่งเปิดมาไม่นานเลยนะ
แหม ค่ะ อ๋อเอางั้นต้องรีบ
ใช่ เพราะฉะนั้น อุ๊ย ฉันจะได้มาแต่งงานที่นี่ก่อนใครเพื่อนอย่างเงี้ยเออ
เอ อโอเคจะได้แบบมีรูปไม่ซ้ำใครก่อนโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณสถานที่ด้วยเนาะ
แน่นอน อ่า ใช
เลอปาซิลินะคะวันนี้ก็ขอบคุณที่ชมกันมาถึงจนถึงจนจบคลิปนะคะยังไงก็ขอบคุณกระเป๋าอีกทีค่ะ
่ ค่ะ <laughs> เราถึงตอนนี้ เอ้ยกระเป๋าด้วยค่ะแบรนด์มาเมไทยแลนด์นะคะอ่า
โอเค โอเคค่ะวันนี้ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Add Your Mind ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ